หมอวรงค์โต้อุ๊งอิ๊งคุยโม้ผลงานเก่าทักษิณเกทับรัฐบาลแต่โกงจำนำข้าวภาค 2ทำเป็นลืม จากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเมื่อ 19 ปีที่แล้วรัฐบาลไทยรักไทยใช้เอเปกเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจประเทศไทยที่กำลังฟื้นฟูหลังวิกฤตต้มยำกุ้งและโรคระบาดซาร์เวทีเอเปกครั้งนั้นถือโอกาสสำคัญที่จะใช้การทูตเชิงเศรษฐกิจเพื่อสร้างผลประโยชน์แก่ประชาชนให้ได้มากที่สุดล่าสุดวันนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรมถึงประเด็นที่นางสาวแพทองธารชินวัตรพูดถึงการประชุมเอเปกโดยระบุว่า #ช่วยกันรับแขกบ้านรับแขกเมืองกันก่อนนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเมื่อ 19 ปีที่แล้วรัฐบาลไทยรักไทยใช้เอเปกเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจประเทศแถมพยายามเกทับรัฐบาลนี้ถึงการทำข้อตกลงที่ประชาชนคนไทยทุกคนจะได้รับผลประโยชน์ผมคิดว่าหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแทนที่จะมาคุยโมโอ้อวดแทนนายทักษิณซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีทุจริตจนถึงเวลานี้ยังไม่มีสำนึกถึงความผิดตนเองน่าจะออกมาเรียกร้องม็อบราษฎรหยุด APEC 2022 มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีไม่ใช่มัวแต่มาสร้างความวุ่นวายเพื่อทำให้ประเทศชาติเสียหายหลังจากร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วผลที่ออกมาเป็นอย่างไรค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ขออย่างเดียวช่วงนี้มาช่วยกันสร้างบรรยากาศรับแขกบ้านรับแขกเมืองให้ชาวต่างชาติประทับใจคนไทยก่อนส่วนที่คุยโม้ถึงผลงานนายทักษิณในสมัยก่อนบอกก่อนว่าอีกไม่นานปปช.จะชี้มูลคดีมหากาพย์การโกงทั้งตระกูลทักษิณคิดเพื่อไทยทำนั่นคือจำนำข้าวภาค 2 ช่วยบอกนายทักษิณพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะขนาดเอเปกครั้งที่แล้วยังจำได้แต่โกงจำนำข้าวภาค 2 ทำเป็นลืมควรจะต้องพูดถึงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ